ติ้งกับแฟนคลับ
ใช่
อันนี้ในในรอบกี่ปี
ๆในรอบเอ่อสองสองปีสองปีคราวที่แล้วจัดคราวที่แล้วก็สองปีที่แล้วครับ
เออ ค่ะเป็นไงบ้างรอบนี้อบอุ่นเหมือนเดิม
ดีดีอบอุ่นคือจริงๆแล้วอ่ะเรามีคนอยากมาเยอะกว่านี้แต่ว่าเราไม่ไม่ได้คาดคิดว่าคนจะมาเกินเลยก็บางคนก็เข้าไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ที่เราจัดได้ประมาณแบบแปดสิบเก้าสิบคนนะครับอืม
มันมีกิมมิคอะไรไหมคะปีนี้
จริงๆแล้วมันแบบเป็นแบบ กระทันกระทันหันด้วยแบบเร็วอ่ะคือมันเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ แฟนๆเหมือนเขาจริงๆเขาทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์กอล์ฟ เอ่อเป็นทำป้ายวันเกิดให้ที่ เอ็ม อาร์ ที เอ็ม ที อาร์ เอ็ม อาร์ทีเอ็ม
เอ็มอาร์ที
อาร์ ที นั่นแหละก็แล้วพอดีมี budget ก้อนหนึ่งที่เหลือเขาก็เลยแบบ เหมือนแบบอยากจัดเป็น Meet and Greet อะไรเงี้ยเราก็เราก็เลยเอาวงอะคูสติกเข้าไปใส่แบบร้องเพลงให้แฟนๆเหมือนเป็นแบบคล้ายๆเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบอบอุ่นอบอุ่นอะไรเงี้ยครับอืมชิลมากเพราะว่าวันนั้นแต่งตัวเหมือนชุดนอนไป
เออ
<laughs> ชุดแบบ ทิ้งๆเหี่ยวๆหน่อย
ยังมีความในใจอะไรกับแฟนคลับไหมคะปีนี้ที่แบบว่าได้คุยได้พูดกันน้ำตาแตกไหม
ครับ ก็ ก็ปกติไม่ปีนี้ไม่ได้น้ำตาแตกคือมันดูแบบอบอุ่นมากกว่าอะไรเงี้ยคือ ไม่อยากให้มันแบบเป็นดราม่าจนเกินไปอะไรเงี้ยคือบางทีก็มีมีจังหวะแบบ moment แบบอึกๆนะแบบคิดถึงแบบว่าพอเราเอาเพลงเก่าๆมาร้องก็คิดถึง moment อะไรเงี้ยครับ
กี่
ซึ่งซึ่งแบบบางเพลงไม่ได้ร้องมาเป็นแบบสิบปี
อืม
อะไรเงี้ยครับแฟนๆก็แบบเซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าเราเอาเพลงเก่าๆมาร้องอะไรเงี้ยครับอืม
กี่คนนะคะที่บอกว่าเข้าไปได้แฟนคลับ
น่าจะประมาณแปดสิบประมาณแปดสิบ
ก็เยอะนะ
ก็เยอะก็เยอะตกใจเหมือนกัน
เห็นว่าเมื่อเห็นลงในอินสตาแกรมเห็นก็ดีใจที่มีเพลงชาติเป็นของตัวเองมันมันคืออะไร
ครับ ใช่ใช่คือจริงๆมันเป็นเพลงแบบ เพลงที่ก๊อฟเป็นเพลงแรกที่ก๊อฟแต่งตอนเป็นเอ่อศิลปิน ในอัลบั้มแรก ประมาณอัลบั้มแรกอัลบั้มสองครับที่แต่งเองทั้งหมดเลยแบบทำทำนองเขียนเนื้อเพลงทำดนตรีอะไรเงี้ยแล้วเราเราก็ลืมไปแล้วนะว่ามันจะมีท่อนท่อนหนึ่งที่แบบว่า เออเราร้องเสร็จแล้วมันจะมีประโยคนึงที่แบบ เหมือนแบบ เขาร้องขึ้นมาแบบ เนื้อเพลงประมาณรักเธอที่สุดเลยรักเธอที่สุดเลยเขาแบบรักกอล์ฟที่สุดเลยแล้วก็เราก็แบบ
อ๋อ
ตกใจเออลืมไปแล้วว่าแบบว่าเพลงนี้เขาแบบ
มันสามารถต่อเพลงได้เออเอออย่างนี้พอมันเป็นแรงบันดาลใจแบบในงานเราต่อๆไปไหมก็พอเหมือนแบบชาร์จพลังอ่ะได้เจอแฟนคลับได้
เขาร้องท่อนนี้ให้เราอะไรเงี้ยใช่ ครับ เขียนเนื้อเพลงให้มีแบบ
เออ
ท่อนเพลงชาติอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ก็ก็ดีครับก็เหมือนกับว่าเอ่อก็อันนี้คือเป็นแฟนๆที่ตามเรามาแบบ มีวันนั้นที่เจอก็มีแฟนๆคลับกลุ่มใหม่มาด้วยแล้วก็มีเด็กๆมาด้วยซึ่งแบบอายุประมาณสิบหกอะไรเงี้ยแล้วว่าเฮ้ยทันก๊อฟไมค์ด้วยเหรอแบบเขาบอกเขาเพิ่งมาตามอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้น บางคนก็แบบอายุแบบสิบห้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตามมาก็ต้องแบบตั้งแต่สี่ขวบอะไรเงี้ยเหมือนแบบแม่ให้แบบ
โอ้
ก็เลยถามว่าดูละครได้แล้วเหรอแม่ให้ดูเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยตอนนั้นนะอะไรเงี้ย
เออเออเขามาจากอะไรอ่ะแฟนกับฐานใหม่ๆตามเรามาจากวอล์กจากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะละครหรือ vlog อะไรเงี้ยอืมไม่ได้ถามเหมือนกันน่าจะเป็น <laughs> ผลงานแบบล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับละครหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแฟนแฟนคลับที่อยู่กันมาเป็นแบบสิบห้าปีอะไรเงี้ยเขาก็อยู่กับกับเรามาอะไรเงี้ย
แสดงว่าเรามีแฟนคลับ
อืม
หน้าใหม่เพิ่มขึ้นทุกๆปี
ก็ก็คิดว่าน่าจะมีนะเหมือนอาอาจจะนางสาวไม่จำกัดนามสกุลก็
อืม
ก็เหมือนพอละครออกไปก็ทำให้แบบมีแฟนๆที่แบบเออชื่นชอบการแสดงชอบคุณปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาติดตามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ มันทั้งสองทางเลยเนาะอย่างนี้เรา manage ยังไงว่าเราให้ความสำคัญกับ
ใช่
งานร้องเพลงงานนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ เอ่อ ไงเหรอ
ไปด้วยกันหมดอะไรมาไปก่อน
ก็ไปด้วยกันหมดคือคือเพลงเราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ก๊อฟไม่ได้เป็นแบบมีเป็นค่ายอยู่อยู่ค่ายไม่ได้อยู่ค่ายเนาะเป็นเอ่อศิลปินฟรีแลนซ์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำเองเงี้ยลงทุนเองอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้สามารถแบบมีงานเพลงได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะถี่แบบถี่จัดแบบสมมติว่า ค่ายแบบค่ายปล่อยถ้ามีค่ายปล่อยทุกเดือนเดือนละเพลงอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบสองเดือนเพลงหนึ่งหรือสามเดือนเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องจ่ายค่า production ต่างๆด้วยอะไรเงี้ย
ต้นทุนของเรา
ใช่ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ขอสปอนเซอร์มันก็เราก็ทำเต็มๆแต่ว่าแต่ละที่ทำมาก็ก็จ่ายเต็มๆนะฮะก็ก็แฟนๆคิดถึงอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เออ
จัดไปอะไรเงี้ยก็มีเพลงฆ่าฉันดีกว่าก็ไปถ่ายที่อเมริกาแล้วแล้วก็ต้องวางแผนดีๆเลยเพราะว่า budget เรามันไม่ได้แบบว่าโหแบบ
เออเออ
แบบขนาดนั้นเลยก็ต้องวางแผนให้อยู่ใน budget ที่ พอเหมาะพอควรแต่ได้งานที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยรวบถ่าย เอ็ม วี สองตัวที่นั่นไปเลยอะไรเงี้ยครับอืม
แต่งานเพลงงาน เอ็ม วี ของก๊อฟที่เราคุ้นตาคือจะเป็นอะไรที่แบบดูเหมือนลงทุนมากในเรื่องของการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมันคุ้มกันไหมกับสมัยนี้อะไรเงี้ยที่แบบเพลงมันก็เนาะ
ครับ ใช่ ฮะ อืม จริงๆถามว่าก็ไม่คุ้มหรอกแต่ว่าแบบ เราก๊อฟมองว่าเวลาก๊อฟก๊อฟทำงานเหมือนอยากให้งานมันเป็น มันเป็นอะไรที่จดจำของเราอะเหมือนเวลาเราออกไปแล้วเราภูมิใจว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำมันนะอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วจะถ่ายง่ายๆในสตูดิโอก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือไหนๆตอนนั้นก๊อฟวางวางแผนว่าก๊อฟไปที่อเมริกาแล้วก็เลยไปถ่ายตรงนู้นเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็กลับมาทั้งทีก็กลับมาให้ให้มันแบบ ดูแบบ
ยิ่งใหญ่
ดูดีหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่าเพลงให้มันดูเราตั้งใจทำด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
<laughs> เราไม่หวังรายได้เหรอหรือว่าไงทำทำเอาสะใจ
ก็ไม่ได้ทำเอาสะใจขนาดนั้นจริงๆก็จริงๆก็ ก็คิดถึงการที่แบบว่า แบบได้อะไรกลับมาเนาะเพราะสุดท้ายได้กลับมาเราก็เอาเงินตรงนั้นมาต่อยอดลงทุนสิ่งอื่นต่างๆที่เราจะมาทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
เอ่ออืมก็ก็ ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆที่ทำเพราะว่ายังอยากร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
เออ มันมันยากไหมมีภาวะของความเครียดกับกับเขาเรียกว่าอะไรการแข่งขันเพลงในช่วงที่คนมันก็เนาะไม่ค่อยได้สนใจมากเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อืม เอ่อก็ เครียดไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับอืมมองว่าแบบ เราทำ สิ่งที่เราทำแล้วเราเราเราชอบเราภูมิใจกับมันก็ไม่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้มานั่งคิด เล็กคิดน้อยอะไรขนาดนั้น
ตัวไหม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ